หันหน้ามองตรงห้ามหันข้างไม่งั้นครูชนจะไม่เห็นปากแต่ละคนเตรียมตัวนะ ฟังดีๆนะ โดเรมีฟาซอนสองสามไป รอด ซอนฟามีเรโดสองสามไป ให้นับก่อนค่อยร้องโอเคไหมให้นับก่อนค่อยร้องอีกรอบหนึ่ง โดเรมีฟาซอนสองสามไป ฟังดีๆแล้วให้ครูชนนับก่อนซอนฟามีเรโดสองสามไป เตือนครั้งที่หนึ่งนิวตันห้ามร้องก่อน ไม่งั้นโดนยิงออกจากเกม
พี่มานิวตันบอกว่าอยากโดนยิง
อยากโดนยิง เอาเตรียมตัวข้อต่อไป หนึ่ง สองสามไป
โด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 
ห้ามร้องเกิน เร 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 สองสามไป
เล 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 เล
ต่อไป สองสามไป
มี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 
สามไป โด เร เร สองสามไป
โด โด เร มี มี
ปัง สองคนนี้โดนยิงแล้ว มีเดียวมีเดียวเอาระวังระวังตัว นั่งลงนั่งลงเออใครโดนยิงนั่งลง อ้าวจะเหลือผู้ชนะกี่คน เตรียมตัว หนึ่ง สองฟังดีๆ โดเร เรมีสองสามไป ไป นั่งลงกับพื้นนั่งลงกับพื้น ตายแล้วนั่งลงกับพื้น นั่งลง กูเป็นไอรอนแมนกูดีดนิ้วคืน อ้าวเตรียมข้อต่อไป เอาฟังฟังฟังเดี๋ยวร้องผิด พร้อมหรือยัง เตรียมตัว สองสามไป เร เร สองสามไป สองสามไป
มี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 
อ่า มี สองสามไป
โด โด มีเรโด
เออ
ครูผมอยากลองสองสอง
จะเริ่มยากขึ้นแล้วจะเริ่มยากขึ้นแล้ว เอาตั้งใจฟังตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังหนึ่ง เตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป ฟาซอนสองสามไป
โด เร มีฟาซอน
ซอนฟามีเร สองสามไป
ซอนฟามีเรโด
เตรียมตัว มีซอนมี สองสามไป
โด มีซอนมีโด
ฟังดีๆสามไป ซอน สองสามไป
โด มีซอนมีโด
มีซอน สองสามไป
โด โด มีซอนโด
เออ มีซอนซอนสองสามไป
โด โด มีซอนซอน
เออไม่ทัน มีซอนมีซอนสองสามไป
โด มีซอนมีซอน
เออ ซอนมี มี สองสามไป
ซอนมีโดมีโด
เออ มีซอนมีไป
โดมีซอนมีโด
มีซอนไป
โดโดโดมีซอน
มีซอนไป
โด มีซอนโด
มีซอนมีซอนไป
โดมีซอนมีซอน
โดเรมีฟาซอนไป
โดเรมีฟาซอน
เอาดีๆโดเรมีฟาซอนเอาดีๆไป
โดเรมีฟาซอน
ซอนฟา
ซอนฟาเรเรโด
โด มีซอนไป
โด มี
ซอนมี โดไป
ซอนมีโด
มีซอนมีโดไป
โดมีซอนมีโด
ซอนมีเรไป
โดมีซอนมีเร
ซอนมี
โดมีซอนมี
โดมีซอนซอนมี มี ไป มีซอนมี สองสามไป เออเห็นไหมตรงนี้